สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้ก็พบพ้อกันอีกแล้วค่ะ ควายงามค่ะ ที่บ้านดอนค่ะ วันนี้ก็วันที่ วันที่สามสิบเอ็ดค่ะ สิ้นเดือนพอดีค่ะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมค่ะ เมื่อก็หวยออกนะคะ เมื่อแรกก็ฝันเอาเด้อผู้ใดอยากถือเลขวันที่หนึ่งก็ดี โชคหมานผู้ใดก็ดีฝันเอา ถ้าถือเลขเมื่อแรง พอดียายคนนี้หันถือเลขแล้วนี่ดิ ควายแม่ม่านนี่เดี๋ยวนี้ได้ออกมากะ ที่ตัวผู้หรือตัวแม่นั่นล่ะ ถือเลขแล้วคนนี้ ควายแม่มานนี่ ถูกตรงๆถูกจริงๆเลย ถูกโดยไม่อ้อมค้อมเลย ถูกแล้ว ตัวเมีย ตัวเมียตัวเมีย ตัวเมียหมด โอ้ตัวผู้น้อยตัวผู้น้อย ตัวผู้น้อย ตัวนี้ก็อ้วนอ้วนตัวนี้ก็อ้วนตัวนี้ก็อ้วน ตัวนี้ก็แม่มานตัวนี้ก็แม่มานแม่มานตัวนี้ก็แม่มาน แม่มานตัวนี้ก็ อันนี้ก็ถูกอีจริงๆเนี่ยถูกตรงๆอันนี้ก็แม่มานตัวนี้ ถูกแน่ๆ อันนี้คือถูกอันนี้ถูกหวยอันนี้
ได้ยินกระแสเสียงโฆษณาประชาสัมพันธ์กันอีกแล้วนะครับคนคือโบกคนคือเรียนเด้อแม่เด้อเออเออลุงเด้ออยากได้เนื้อหมูกลับไปอยู่ไว้กินตอนเช้าตอนเที่ยงตอนแรกตอนบ่ายเอาแวะกันเข้ามาครับซื้อไว้ติดตู้เย็นไว้นะครับหรือว่าเห็นภาพไปเห็นตอนเช้าก็ได้ไปกินตอนแรกก็ได้เมื่อนี้เรา
ถ่าย ถ่ายเอาควายงาม ถ่ายควายงาม
กันแล้วครับทอด
ถ่ายเอาควายงาม
หน้าบ้านหน้าซองพี่น้องกันเรื่อง
อ่ามองมองมองกัน มองกัน เขาบ่ถามหมู่เลยนะตัวนั้นยังบ่ออกมาเลย แม่ว่าสัน ไปไปไปกินหญ้ากินหญ้าทงเด้อ กินหญ้าทงเด้อ ไปกินหญ้าไป กินหญ้าเด้อ ไปกินหญ้าทงพนละ โอ้ อันนี้กินหญ้า อันนี้บ่ กินดอกอันหอนไก่ติ เอา กินได้ ไม่เสีย กินได้ยังไม่เสีย
ถ้าตอนนั้น
ตอนได้รู้มันบ่ยังบ่เห็นบ่ทัน ตอนได้รู้บ่ทัน ลางเทื่อกันลางโตกันกลางคืนตื่นขึ้นมาก็ได้แล้วเฮาพันได้เห็น อันนี้อันหลอกขี้หยานะข้างทาง อ้าวอ้าวอ้าวไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เลี้ยงนะเลี้ยงนะข้างข้างทาง เลี้ยงข้างทาง <laughs> เลี้ยงเพื่อสิไปฮอดอันทงพอดีข้ามพอดี เอามายืดเส้นยืดสายเจ้าของเขาแล้ว เอาควายมายืดเส้นยืดสายว่าซั่น อ้าวไปไปไป ไปเลยไปเลย
กล้วยนะ เฮ้ย
เอาเอามายืดเส้นยืดสาย ไปแล้วบ่ ไปแล้วบ่
อะไรไป
ควายนะ
นาง
โอ้มาแล้วมาแล้ว
พูด
ตัวผู้นี่แม่นบ่
ปะเต้ม
โอ้ยตัวเมีย
ควายดอนไง
ใส่ใส่
คนไทย
ควายดอนบ่เอามาจากตัว
อืมควายดอน
ตัวหนึ่งบ่ เอาคือ
จักเขาแก่มาให้
เอาคือเข่านั้นสัน
จักเขามาแต่ใส
คือเข่านั้นสัน
จัก เจ้าของอยู่ใส่บัวเจ้าควายแต่เขาไล่ไปอะไร
โอ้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 
ควายไผ่ปะเต้ม
ควายอันยาย
ฮะ
ควายยายอันนั้นตู้
ตุลงบ่
ตู้ เออ
เขาไล่ไปมันวีของคนก่อน
เออเออเออเดี๋ยวมันสิโอ้มัน
ควายข่อยมันบ่อยู่
สิไปหาหมู่เนาะ ไล่ทาแล้วเนี่ย อ้าวไปไปเลย ไปกินหญ้าทงเลยไปไปแมบน้ำแมบหนองพนละ นี่ น้ำถ่ายควายงามเห็นนะ ควายงาม ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้าขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีจ้า